สวัสดีครับนายเอกครับ วันนี้ก็พบกับ All New Sport สองพันสิบหก ที ที ขับสอง นะครับ ก็เขาก่อนเข้ามาอัปเกรด ดี เอส พี เอ็ม เพิ่มเติมเข้าไปนะครับในระบบ วันนี้มาแก้ไขเรื่องของ sub นะครับ ปรากฏว่า sub ที่เอามาติดเนี่ย sub box ของ Helix เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องมันเบานะครับ แล้วก็เปลี่ยน sub ลูกใหม่เป็นตัว Recoil เอส แอล หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า นะครับ ขนาด เจ็ดคูณเก้า นิ้ว sub เหลี่ยมได้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ แทนตัว Helix ตัวเดิมก็ถอดไปแล้ว ทีนี้มาลองทดเสียงครับ ปรับจูนเสียงให้ใหม่นะครับ เล่นผ่าน YouTube Music ปรับจูน time ให้แล้วปรับความถี่ให้ อันนี้ไม่ได้ต่อเป็น Active นะครับทำเป็น Passive อยู่นะครับ ยังไม่ได้แก้ระบบ ก็สามารถยังฟังได้อยู่นะครับ ฟังได้ดี ฟังได้เพราะด้วย Time ก็ทำได้นะครับ สามารถทำ time ได้เช่นกัน
อยากจะลืมใครสักคน เมื่อหยาดฝนพรางพรำพริ้วมา สายน้ำที่ร่วงหล่นปนเคล้าหยาดน้ำตา กลับไปคิดถึงครา แรกที่เราพบกัน มรสุมที่หาดสีทอง นำเราสองให้ปองรักกัน ฟ้าคำรามจะกลัว ตัวของเราหนาวสั่นสื่อดวงตาสัมพันธ์ อบอุ่นพลันสองเรา ความรักเราเคยสดชื่น แล้วยังแปรเป็นอื่น เหลือแต่ความคืนคมระทมเมื่อลมพายุหอบฝน มา เธอไม่ยอม บอกเหตุผลใดๆปล่อยฉันไว้กลางฝน มาบัดนี้ยามฟ้าสีมน เรากับดน ให้ตรงฤทัย รู้เป็นเพียงอากาศ แต่ไม่อาจห้ามใจ อยากมีเธอชิดใกล้ แต่เธอคงไม่คืน ความรักเราเคยสดชื่น แล้วยายแปรเป็นหื่น เหลือแต่ความคืนคมระทม
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ system คันนี้นะครับ ก็ใส่ ดี เอส พี เข้าไปแล้วนะครับ ก็สามารถทำให้ตัว ลำโพงนะครับ มีเวทีเสียงขึ้นมาที่ดีขึ้นนะครับ เสียงไม่จม แล้วก็ให้รายละเอียดเสียงที่ดีกว่าเดิมนะฮะ รวมทั้ง sub box พอเปลี่ยนตัวใหม่เนี่ยก็ให้ความถี่ต่ำที่ค่อนข้าง ดีเลยนะครับ ของเก่าเนี่ยหายนะครับ ไม่มีเสียงเลยเสียงเบามาก ปรับจูนผ่าน ดี เอส พี แล้วก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ก็เลยแนะนำเปลี่ยนตัวใหม่ ขอบคุณพี่เอกครับ ก็ฝากผลงานติดตั้งไว้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจติดตั้งอยากอัปเกรดชุดเครื่องเสียงจอ Android ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ติดต่อในเอกครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ